ออนไลน์นะครับไม่ใช่ลืมนะครับแม่งอ่ะไม่มี ice wall เลย อ๋อแม่ง อ๋อได้เฉยๆมึงทำเป็น act อีกแล้วไอเวนี่ทำเป็น act นี่ไงเข้าหัว นี่ไงเข้าหัว นี่ไงยิงแต่หัวหัวแตกนะหัวแตกนะนี่ไงหัวแตกวิดี
Crazy Sheep
เอ้คนดีไอคนดีมันสร้างจริงว่ะไอคนดีมันคนจริงว่ะคนดูไอคนดีมันคนจริงว่ะ ไอคนดูเนาะ แม่งไม่มีใครเกิดแล้วมึงจะทำตัวขุนอีกโอ้ เอ้คนที่สร้างจริงคนที่สร้างจริง ไอ้มึงอย่าเพิ่งพิมพ์กันได้ไหมวะ กูเจอแล้วกูเจอห้องแล้วแม่งไม่ไหวเลยมาดิกูอยากเจอเหมือนกันว่ะไอคนดู กูรู้เลยพวกมึงอะไม่ได้ครึ่งกูบอกขอขอตึงๆนะเกมแรกขอตึงๆนะครับใครไม่ตึงมึงอย่าเสือกเสอะมาสร้างห้องนะขอร้องแม่งมาดิไอ้คุณแผนเหมือนชื่อหมากูเลยว่ะคุณแผนอะไรเนี่ยแม่งเหมือนชื่อหมากูเลย <laughs> คุณแผนอะเอาไอ้คนดูมึงจะหยุดพิมพ์ก็ได้ยังวะเฮ้ยมึงเอากดสักทีดิกูไม่อยากหนึ่งหนึ่งกับพวกต่ำต้อยแล้วขยะมึงสิขยะกูบอกเลยนะไอ้คนดู ไม่มีใครเก่ง รอบนี้จะชนะแบบใสๆนะครับ ชนะแบบใสๆคือไม่แพ้สักตานะครับผมไม่แพ้สักเกมกูบอกเลยไม่แพ้สักเกมกูจะหนึ่งหนึ่งแบบไม่แพ้สักเกม คือเก่งอยู่แล้วไงปกตินะครับจะลากหัวให้ดูด้วยแม่งเจอคนดูแม่งไม่ได้เท่าไหร่หรอก หัวแตกโอ้ย บั๊กเหรอวะเมื่อกี้ยิงโดนนะแต่มันไม่ขึ้น damage ว่ะแม่งมึงก็ออกไปดิ โอ้แม่งเจอคนดูติดอีกแล้วโอ้กูต้องดันเหรอวะ โอ้แม่งโอ้ ดูเล่นปืนก็ต่ำต้อยแล้วนะเว้ย นี่ไงฮัลโหลคนดูครับ ช่วยกันแฮชแท็กหน่อยครับราชาผู้สาวเอ้ยผู้สูงส่งราชากำเนิดใหม่เป็นราชาฟรีไฟที่ยิงแต่หัวเอาเฮ้ยใครแม่งด่าแม่กูอีกแล้วเฮ้ยโอ้โห อยู่เมื่ออยู่ต่อหน้ากับราชามันก็เป็นแค่ไอ้พวกต่ำต้อย ไอ้นี่มันหนีกูห่างจุกตูดนะเว้ยหาหายไปไหนแล้วหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นี่ไงเอาเอาเฮ้ย damage bug เหรอวะทำไมยิงไม่โดนวะเฮ้ย เอา นี่ไงยิงแต่หัว ยิงแต่หัวอย่างเดียวไอ้ไม่น็อก แม่งไม่น็อกอะไรวะเกมแม่งโอ้ไม่น็อก ยิงแต่หัว damage เข้าหัวรัวๆไม่น็อก ว่าเกมแม่งเริ่มไม่คุณภาพแล้วว่ะ เอาเฮ้ยหายไปไหนวะเฮ้ยวับปะวะ ช่วงนี้โปรแม่งโคตรเยอะกูบอกเลยโปรโคตรเยอะ เอ้แม่งไม่มาหลังกูเอ้ยเอา damage ติดหน้าติดติดหน้าเอ้ยไม่ไม่เคยหนีปืนพกนะครับไม่เคยหนีปืนพกกูบอกเลยกูไม่เคยหนีปืนพกราชาไม่เคยหนี นี่ไงอัดหัวอย่างเดียวมาดิโคตรกระจอกราชาฟรีไฟถึงกำเนิดใหม่ยิงแต่หัว ใครว่าพี่เป็นราชาฟรีไฟมั้งวะ คือราชาฟรีไฟก็ต้องเป็นผมอยู่แหละครับคนดู คือเมื่ออยู่ต่อหน้าไอ้พวกต่ำต้อยก็จะเป็นแบบนี้แหละครับคือคือโหดไง คือปกติ ราชาฟรีไฟต้องอย่างนี้ครับ ใครบอกไอ้ไอ้คนชื่อโจอะไรแม่งอ่ะ ไม่ได้เก่งถึงครึ่งกูหรอกกูว่านะไม่ได้เก่งถึงครึ่งกูเลย งัดหัวอย่างเดียวกูว่างัดหัวอย่างเดียว นี่ไงงัดหัวงัดหัวโดนไปชุดนึงดิงัดหัวชุดนึงบอกเลยแต่ damage มันไม่ค่อยเข้าอ่ะ เอ๊ะไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้ว กูว่าไม่ใช่แล้วคนดูคนที่มันไม่ใช่แล้ว คือเดี๋ยวชนะเดี๋ยวชนะแบบแมตช์นี้แบบใสๆให้ดูนะครับคนดู คือแบบราชาผู้สูงส่งก็ต้องชนะอยู่แล้วนะ นี่ไงเข้าหัว นี่ไงเข้าหัว ช่วยกันแฮชแท็กหน่อยครับราชาเก่งที่สุดราชาขายผักพ่อมึงดิมึงสิขายผักไอ้สันขวานแม่งเอาเอาเฮ้เอาเฮ้ละราชาโอ้โหราชาขายผักโอ้โห โอ้โหไม่ได้ขายผักนะใครว่าใครว่าราชาคนใหม่ถือกำเนิดใหม่เก่งที่สุดช่วยกันกดหัวใจรัวๆเลยกูบอกเลยคนกดหัวใจเต็มแต่ใครใครว่าไอ้คนชื่อโจอะไรมันเก่งกว่าผม มึงกดหัวร้อนมากูรู้เลยหัวใจเยอะสุดเพราะว่าพี่โหดอยู่แล้วดึงหัวคมที่สุดคนดูดูแค่นี้ก็รู้แล้ว คือราชาก็คือราชาอยู่วันนั้นครับนะครับคือเก่งที่สุดนะครับคนดู มึงอย่าหาสูพิมพ์มั่วน้อยคนดูแม่ง เอ๊ะว่าไม่ใช่แล้วคนเนี้ย นี่ไงคนดูครับเจอกันแล้วเจอเลยครับราชากำเนิดใหม่เก่งกว่าไอ้คนที่ชื่อโจช่วยกันกดหัวใจรัวๆอย่ากดหัวร้อน ช่วยกันกดหัวใจรัวๆเลยเร็วๆเลยครับคนดูคือคือโหดแล้วคือราชายิงแต่หัวนะครับไม่เคยยิงตัวเมื่อกี้ damage เข้าหัวสองนัด
คนไม่ใช่แล้วคนเนี้ย นี่ไง
กี้ damage เข้าหัวสองนัด บอกเลยยิงหัวรัวๆคนดูแม่งไม่ได้เก่งอะไรไม่ได้ครึ่งกูด้วยกูบอกเลยราชาฟีฟายแม่งโหดจริงๆเลยว่ะใช่ไหมคนดูโอ้โห ฟันโอ้โหข้าวโพดโอ้โห สุด สุดนี่ขายผักพ่ออ่าพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนเขาก็บอกอยู่ยะอ่า ไอ้นี่พ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนไอ้คนดู แม่งกูสมเพศว่ะ โอ้ยแม่งเอ้ยวิ่งไวจังวะ มาดิออกมาวัดกันซึ่งหน้านี่ไงเขาหัวสองเม็ดไม่แตกเหรอวะ เฮ้ย damage เขาหัวรัวๆไม่แตกคืออะไรอะคนดูแม่งเกมไม่ค่อยคุณภาพเลยว่ะ เอ๊กระตุกกระตุกกระตุกแม่งไม่ไหวเลย นี่ไงช่วยกันให้หน่อยนะครับราชายิงแต่หัวเป็นราชาฟีฟายที่ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ช่วยกันแฮชแท็กหน่อยครับราชาฟีฟายยิงแต่หัวเก่งกว่าคนชื่อโจ เพราะเป็นราชาครับมันเลยต้องเก่งแบบนี้แหละครับ คือใครไอพวกไอพวกสถุนคนไหนนะครับผมที่จะแบบที่จะมาหนึ่งหนึ่งเจอกับราชานะครับขอขอขอ skill play ที่แบบว่าเหนือนักแข่งนะครับคือจะมาแบบ แบบไก่ไก่กากามันเล่นไม่สนุกนะครับมันไม่สะใจนะคนดู เออขอแบบโหดๆนะ ไอพวกต่ำต้อยคนไหนจะมาหนึ่งหนึ่งกับพี่อะน้อง มาดิวัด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 ซึ่งซึ่งหน้างัดหัวลูกซองงัดหัวรอบเนี้ย ลูกซองงัดหัวนะลูกซองงัดหัวนะรอบนี้ลูกซองงัดหัวนะ นี่ไงยิงแต่หัวมาดิ ใครบอกกูยิงนกว่าแม่งอ่ะ นี่ไงยิงแต่หัวหัวแตกนะหัวแตกนะนี่ไงหัวแตกวิดี ไอคนดูครับหกต่อศูนย์คิดว่าไงแฮชแท็กกันหน่อยเร็วราชาฟีฟายถึงกำเนิด คนดูแม่งโอ้โห ไม่ขยะเพราะมึงสิขยะเอาใครด่าแม่กูอีกแล้วราชาข้าวโพดมึงสิข้าวโพด เอาเลยซื้อปืนเอาเลยซื้อปืน เอา อ่อนไหนนะครับไม่ใช่ลืมนะครับแม่งไม่มีไอวอลเลย อ๋อแม่ง อ่อนให้เฉยๆแหละรอบเนี้ยอ่อนให้เฉยๆมึงทำเป็นแอคอีกแล้วไอเวนี่ทำเป็นแอค ตาต่อไปกูเอาจริง อ่อนให้เฉยๆทำเป็นพูดเยอะแม่งไม่ไหวเลย เอาไอ้คนดูหาสู่รู้ไหมมึงสิอ่อนไอ้คนดู
Two thousand years later.
หัวทุกเม็ดไม่แตก แม่งเกมเริ่มบั๊กบ่อยแล้ว ยิงหัวทุกเม็ดแต่ไม่แตกคืออะไรวะ มาดิออกมาวัดกันซึ่งๆหน้าตาต่อตาฟันต่อฟัน เฮ้ย อ่อนให้เฉยเอาเอ้แม่งอ่ะ มึงสิตายโง่ๆไอ้คนดู โดนขวานตัว โดนขวานหัวเข้าให้เป็นไงล่ะ นี่ไงอัดหัวไอเวน ทำเป็นเก่งเนาะมึงอ่ะทำเป็นเก่งเนาะ มึงไม่ได้ครึ่งกูเลยทำเป็นเก่งเนาะมึงแอคอาร์ตเนาะ แม่งแอคอาร์ตไอเวน ไม่ได้เก่งเก่งไม่ครึ่งอย่าเห่าไม่ชอบกูขอร้องล่ะ คนดูครับช่วยกันแฮชแท็กหน่อยครับราชาฟีฟายถือกำเนิดแล้ว คือเป็นราชาไงปกติก็เป็นราชาอยู่แล้วนะครับ ไอ้คนดูแม่งด่าม้อยอ่ามึงสบตากู มึงเห็นอะไรในตากูไหมมึงเห็นเลือดไหม ระวังเดี๋ยวมึงอ่ะคนดูเป็นไรต่อไปกูบอกเลย แม่งอ่ะพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนเนาะ พอราชาเอาจริงแม่งแอบตลอดเลยกูโคตรเบื่อเลยคนดูโคตรเบื่อเลยแบบเนี้ยไม่เอาแบบนี้นะตาต่อไป เหมือนเก่งอ่ะมึงอ่ะเหมือนเก่งอ่ะ เหมือนเก่งเนาะมึงอ่ะทำเป็นแอคอาร์ต เก่งไม่เท่าแม่งโคตรติ่มด้วย เอาแต่แอบอะ
กรุณาอย่าตาเหลือกใส่ตัวข้างๆนะครับ
ไม่ตาเลือกอยู่แล้วครับ
ใส่แว่นเก็บทรงนิดนึง
ที่โกนหนวด โคตรโหดเลยว่ะ เฮ้ยไม่แอบกู
ติดยาบ่อนี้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 
มึงสิติดยาคนดูติดยาพ่อมึงอ่ะ นี่ไงลากหัวลากหัวอย่างเดียว นี่ไงลากหัวคนดู เฮ้ย หัวแตกไปดิอันนี้อันนี้คือลากหัวนะครับอันนี้คือเผื่อเผื่อเผื่อไอ้พวกเด็กน้อยโง่ๆไม่รู้นะครับอันนี้คือลากหัวนะให้คนดู เป็นไงล่ะโดนกูลากหัวเขาให้ ไม่ได้เก่งอะไรหรอกพวกมึงอ่ะไม่ได้เก่งอะไร โดนกูลากหัวเขาให้ โคตรโหดเลยกูอ่ะโคตรโหดเลย แม่งดูดิไปอยู่ฐานกูงงว่ะโคตรแอบอ่ะโคตรติ่มอ่ะ ดูดิกลัวกูอ่ะแอบแอบแบบแอบเหมือนเต่าอ่ะเหมือนเต่าหดอยู่ในกระดองอ่ะนี่ไงหัวแตกเลย โดนราชาเอาจริงราชาพิโรธ นี่ไงราชาเอาจริงไม่ได้อัดตัวด้วยกวาดหัว เฮ้ย แม่งโคตรกระตุกเลยเกมไปแล้วหนาวว่าวันเนี้ย มึงแอคเนาะ แอคเดี๋ยวมึงอ่ะ แม่งใครก็ไม่รู้อ่ะแต่โคตรแอคเลยกูบอกเลยโคตรแอค เก่งไม่เท่าแม่งเอาแต่ติ่มเอาแต่แอบกูไม่พูดดีกว่าว่ะแม่งเดี๋ยวไอ้คนดูแม่งโง่ๆแม่งพูดตาม